ละครสั้นเรื่องอุ้ยละครสั้นเรื่องแม่ค้าปาก แม่คะ แม่ค้านิสัยแย่ แม่ขอเงินป้าค่ะหนูขอเงินหน่อยค่ะ ป้าไม่มีเงินแล้วหรอป้า ดิเอ็ม โอเคจ้ะหนูโอเคค่ะหนูพอ โอเคค่ะเลมอนโอเคจ้ะ โอเคจ้ะพาย สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีอิสระค่ะมาสกับคุณ อย่ามาสกับฉันค่ะต้องมาพูดเลยค่ะ แม่ค้าคะทำไมแม่ค้าถึงชอบพูดคำนี้ พอดีเลยค่ะจะเอามาสมัครนะ แม้อย่างตัวแค่นี้จะสมัครได้ไง ไม่มีปัญญาสมัครหรอกค่ะ โอ้ย เดี๋ยวหนูไปส่งป้า แม่งคอนตาบอกขนาดนี้ไม่ต้องมาสมัครร้านฉันหรอก แม่ไม่ยังแม่ ได้เดี๋ยวปลอมตัวเป็นคนตาบอดให้ดูไม่ได้คนไหว ทีหลังก็เคยจะหาคนอื่นแบบนี้ล่ะ จำมาไว้ด้วยนะฉันจะมา ฉันจะได้มาเริ่มมาด่าคนอื่นแบบเนี้ย ฉันจะได้มาปลอมมาเป็นตัวคนตาบอด ฉันไม่ไหวกับพวกแม่ขับนี้ด้วย ได้ใส่แว่นก็ได้ ใส่แว่นก็ดีนะ ไม่ใช่ อุ้ย ก็ประมาณ ฉันจะได้ปลอมเป็นคนตาบอดยังไงล่ะ ทนไม่ไหวแล้วแม่ค้าแบบนี้ฉันไม่คุยด้วยหรอก คน ได้ปลอมตัวเป็นคนตาบอดไปเลย ได้เราปลอมตัวอย่างนี้ใช่ไหม เราให้กินไม่ได้หลอกมากินฟรีนะ นี่แม่ค้าขาเร็ว เดินไม่ได้นะฉันโดนขี้กี ขอเงินหน่อยค่ะ เอ้ย แม่ โอ๊ยอะไรเนี่ย แหม่จัดมินนี่นะ แหม่ยี่มะนาว แหม่ยี่เพอร์เตอร์แหม่ยี่เพอร์เตอร์ แหม่ยี่เพอร์เตอร์นี่ ยี่เพอร์เตอร์นี่นะ เฮ้ยยี่เพอร์เตอร์นี่ อีตา ช่วยด้วยค่ะ ตอนโตเป็นคนตาบอดก็ดีค่ะ ออกไปเลยค่ะออกไปจากร้านฉันเลย มากินฟรีหรอกค่ะ เฮ้ยเมื่อไหร่จะ เทคนี้ทำไมไม่ โอ้ย เทคนี้ไม่เห็นได้ผลเลยอ่ะอะไรไม่ได้ผลสักที เฮ้ยเมื่อไหร่เทคนี้มันจะได้ผลเนี่ยเฮ้ยเทคนี้ไม่ได้ผลแล้วเมื่อไหร่แล้วเทคนี้ไม่ได้ผลเลย ปลอมเป็นเด็กก็แล้วกันทำให้เป็นเด็กน่าสงสารให้ได้เลย เป็นเด็กก็แล้วกัน ไม่ได้ละไม่ได้หรอก ทำนิสัยแย่มากเลยอีแม่ค้าคนนี้ มันเป็นเด็กนี่แหละ โอ๊ย หลานคุณป้ามานี่หน่อยเซ โอ๊ยเด็กเนี่ย เด็กที่ไหนวะเนี่ยไม่ชอบเลยเด็กเด็กนั่น หนูเรียกป้าหนูคะให้ป้าไปส่งไหมคะ ป้าเหรอคะใครคือป้าหนูคะ ป้าจะได้โดนแกล้งไหมคะป้าเพิ่งไม่รู้เรื่องเลยคะ ใครคือป้าหนูคะ ใครคือป้าคะ หนูชอบป้าแบบนี้เลย ป้าที่เป็นแม่ค้าใช่ไหมคะ ไม่ใช่ป้าป้าที่อยู่กับบ้านใกล้ๆบ้านหนูนะคะ ป้าเป็นแบบนี้ไม่ใช่ป้าแล้วไม่หนูไม่ชอบป้า แม่ คุณคุณป้าค่ะ อะไรคะ หนูตีมนุษย์ป้าข้างบ้านนะคะ
ไปไม่ถูกเลยอะได้ยินเสียงก็ไปไม่ถูกแล้วอะ
พี่ชูก้าหลบหน่อยดิพี่ชูก้าหลบ
ใช่ไหมครับ ต้องพาไปกินส้มตำแล้วนะ
เอ้ย
Every day every night
อีป้านี่ไงฉันไม่เกลียดแกหรอก
แล้วน้องจัสมินชอบทำ
ให้ป้าไปส่งก็ดีนะหนูไป
กับ มีมีอะไรไหม ชอบแต่งตัวไหม
ป้าอยากไปส่งหนูจังเลยอ่ะหนูให้ป้าไปส่ง
ก็ชิวๆแล้วอยู่
ไม่ได้หรอกค่ะป้าหนูอยู่ใกล้ๆ
ทุกวันเลย สบายดีแล้ว
โรงเรียนหนูมันอยู่ไกลค่ะป้า
สบายสบายแบบทำเองแบบอะไรที่มัน
ส่งไปเลยค่ะ
หาง่ายแบบไม่ชอบอะไรที่แบบมันยุ่งยากหรือแบบเยอะเกินไปอะไรเงี้ย
มาเร็วๆสิหนูตัวดีของป้าเลยดีป้า
แต่ก็เขินเองนะผม
ป้าอย่าพาลูก นี่
เอ่อ
ลูกคุณป้าลอยได้ด้วย พี่ซันซันทำอะไรเนี่ย
ก็มุกเสี่ยวผมคิดไม่ออกเลย
ป้าดูแลมันด้วยนะ
ไปได้ไหมคิดถึงตลอดไปได้ไหม
จะถอดเสื้อมาทำไมอ่ะไม่ร้อนเหรอร้อนนี่ฉันว่ามันร้อน อากาศมันร้อน ป้าจะพาหนูเป็นป้าลุง ใครบอกฉันใครบอกให้แกเรียกฉันว่าลุงเรียกนะ คุณป้า เรียกนาก็ได้เนี่ยฉันอายุน้อย
ครับขอบคุณมาก
ป้าหนูขออยู่ตรงนั้นได้ไหมอ่ะ ดีสุดเลยหลานป้า หลานสุดเลยหลานพี่ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละอีเด็กน้อย ป้าหนูไม่ไหวเลย พามาดูจ้ะมันคืออะไรป้า หัดดูเอาเองนะเจ้าสาวน้อยของป้า เฮ้อ ป้าหนูไม่ได้หนูกลัวเฮ้อ ป้าหนูกลัว ลอยกระทงกันแล้วก็ ป้าหนูไม่ให้อภัยป้าหรอก เด็กนี่ไม่อยากอยู่แล้วโลก เฮ้ยพี่คน คนป้าช่วยหนูด้วยหนูออกไม่ได้เลย หนูออกไม่ได้อ่ะ ทนไม่ได้เลยพี่เขาก็ เฮ้ยออกไปดีกว่า หืมคุณป้านี่นะชอบแกล้งเด็กๆกันดีนะ ขอคุณป้าซะบ้างเถอะกลัวทนไม่ไหวแล้วเนี่ยผีมันเยอะเออป้าเออ ป้าหนูกลัวทนไม่ได้ เลยอ่ะเฮ้ยวิ่งไม่ทันนะขามันสั้นอ่ะ ไม่ได้เลยเนี่ยผีหลอก อุโมงค์ก็ยาวเฮ้ยอุโมงค์ยาว ออกมาได้สักที ออกมาได้สักทีที่สนามเด็กเล่นก็แบบนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุก อุ๊ย